เอาสิพาเบิ้งนะครับ
ตัวนี้เป็น งัวนอกนำเข้านะครับ
ตัวนี้เป็นงัวนอกใหญ่ก็พอพันหมู่เพิ่นรีดน้ำเชื้อพุ่นตัวพี่น้อง
แม่นครับ
นี่
ตะกี้เพิ่นก็รีดน้ำเชื้ออยู่นำ AG นะครับ
โอ้ยจีติดตัวนี้
แม่นตะกี้อยู่นำ AG ก็ขอซื้อต่อนำเพิ่นมา
เดี๋ยวให้เพิ่นเอาลงไปข้างล่างกันพี่น้อง ภายใต้แบรนด์ของ FD ของอเมริกา เบิ่งทางนี่คือสร้างแต่พี่น้อง
ว่ามันสร้าง
หนอกใหญ่ครับเบิ่งพวงหางได้พี่น้องเคยเห็นหางยาวลากดินบ่
พันธุกรรมเพิ่นนี่เป็นลูก SG ตอง1ครับแล้วก็
โอ้โอเค
สายแม่
โอเคแล้ว เดี๋ยวนะ
สายแม่เพิ่นเป็นไอ้สโมกกิ้งกันบวกเล่8/9ครับ
สูง160เท่าใดนี่เสียไร
160เท่าไหร่ผมก็บ่ได้วัดแต่ว่าใหญ่เติบ
ใหญ่กว่าคนใหญ่บักคักเลยเด้อพี่น้อง ตัวนี้นี่เป็นงัวพ่อพันธุ์ที่หลายสูงเท่าใด
ผม175นี่ครับ
75ตัวนี้สูง 165ได้อยู่ติพี่น้อง
ซ้ำตา ผม
นี่ ตัวจริงบักใหญ่เด้อครับพี่น้องเบิ่งไอ้ผู้จูงงัวนี่เพิ่นสูง165พุ่นเด้ นะครับเบิ่งใหญ่ใหญ่165ได้แท้ๆล่ะตัวอย่างต่ำตามที่ผมไปเห็นนี่ใหญ่กว่าหมู่ได้ที่เห็นอยู่ในฟาร์มอีกเด้อครับพี่น้อง เอาเสียหลายตัวนี้เป็นลูกของ SG ตองหนึ่งเนาะ
SG ตอง1บวกสโมกกิ้งกันแล้วก็บวกเล่8/9ครับ
โอ้พี่น้องถึง
ใบเพชร13ลีนาวครับใบเพชรเพิ่น
ใบเพชรนี่13ลีนาวพี่น้องครับบัดนี้งัวตัวนี้อายุจักปีละ
ตัวนี้6 ปีครับ
6 ปีแล้วครับพี่น้องเอาก็ถือว่ากำลังพอดีพอดีได้ทีครับพี่น้องครับ นี่ตัวใหญ่
ที่จริงไอ้นี่ผมที่มาโฆษณาแบบเปิดรับผสมจริงนะครับสำหรับใครที่แบบผสมเทียมติดยากนะ
โอ้ นี่
ค่าผสมก็เทื่อละ 2,000 นะครับ
ตัวนี้ค่าผสมจริงเนี่ยก็คือทีละสองรับประกัน
2,000 รับประกัน2 ครั้ง
2 ครั้งนะครับ
แต่ว่าให้เอาแม่พันธุ์มาผสมอยู่นี่ครับ
เอาแม่พันธุ์มาฝากไว้นี่
แม่น
เอาแก่มาทับอยู่นี่นะครับพี่น้องตัวใหญ่คักเด้อครับพี่น้องคันผู้เว้าหลายสิว่าสูง170พุ่นล่ะอีหลีนี่ นี่ตัวใหญ่คัก
แต่เบื้องด้านหน้านี่โอ้ย102 เมตรพุ่น
เบิ่ง
เบื้องหัวนี่
ให้เทียบด้านหน้ามันสูงเลย2 เมตรเลยเด้อพี่น้องครับเบิ่งผู้จูงผู้นี้เพิ่นสูง165เสียหลายสูงเท่าใด
175
175 เมตรเลยไหมพี่น้องมึงเด้อ นี่คันด้านหัวนี่2 เมตรกว่าพี่น้องนอกบักใหญ่ นะครับ นี่ การรับผสมจริงครั้งละ 2,000 นะครับเนาะ
2,000 ประกัน2 ครั้งครับ
ประกัน2 ครั้ง
ราคาสำหรับผู้ใดอยากเอามาฝากผสมอยู่นี่ก็คิดมื้อละ100ครับ
ค่าฝากในมือละ100นะครับ
ครับผม
ค่าฝากค่าเลี้ยงค่าให้อาหารอยู่นี่แหละครับพี่น้องรับรองว่ากินดีอยู่ดีแน่นอน
ดีอยู่ดีครับ
บัดนี้ถ้าผู้สนใจข่อยคือมักตัวนี้แต่ข่อยอยากได้จะหลายขายบ่ครับ
ผู้ใดอยากได้ไปคุ้มฝูงผมเปิดแบ่ง 150,000 บาทครับ
ตัวนี้150,000เดือนร้อยพร้อมใบแล้วก็11ลีนะเท่าไหร่ก่อน
13 ลีนาวใบเพชรนอกนะครับ
13ใบเพชรนอกพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่งแผ่นหลังนอกบักใหญ่เลย นะครับ นี่
แต่นำเข้ามามันก็ 6-7 แสนละมั้งตอนนำเข้ามา
เมียน แต่ขาน้ำเข่ากับเท่าไรบุพี่น้องเอาหางยาวลากดินเลยแหละครับ ตัว
ว่ามันหยัง
มันชื่ออีหยังก็คือตอนนั้นเนี่ย
บักออสตินครับ
ออสติน
ถ้าคนเป็น FC ศรีสุขฟาร์มน่าจะฮู้จักนะ
ออสตินนะครับ เขาเป็นตัวเด่นเลยนะครับตัวนี้พี่น้อง ไปเบิ่งในไอ้เพจในเฟซบุ๊กของศรีสุขฟาร์มได้
ป๋าออสตินครับ
ป๋าออสติน หางยาวบักคักพี่น้อง นี่
ใครอยากให้แก้เรื่องโครงสร้าง เรื่องหางนะครับ เรื่องตะหนอกนี่ มาผสมได้ครับ
เอาตัวนี้ไปจบพี่น้องได้เบิดเลย
แม่น
โครงสร้างเนื้อหนังลึก แข้งขาใหญ่ หางยาวลากดิน ตะหนอกตั้งใหญ่ พุ้นตะหนอกกับขาหน้าพี่น้องเบิ่งเอา ตรงคักบ่ แล้วก็ที่สำคัญเป็นงัว มันฮู้ไหม เป็นประกวด มันเชื่อง มันผ่านมาหมดแล้วพี่น้อง
แต่กี้เพิ่นเป็นงัวประกวดอยู่อเมริกาครับ
เออ งัวประกวดของอเมริกา
แม่น
สูง 165 แท้ๆ เลย ยังต่ำๆ เลยเด้พี่น้องนี่ นี่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งหูสั้นส่ำใด นี่ โอ้ หูดีเนาะ
หูเชื่อง
นี่ เบิ่งไหล่อย่างกว้าง เอาตัวนี้เบิ่งคักๆ เลยเด้อพี่น้อง นี่ เสียดายอย่างเดียวแดดบ่ออกครับผม
ตัวนี้ต้องมาเบิ่งตัวจริงสิฮู้ว่ามันใหญ่คักครับ
พี่น้อง ใหญ่ นี่ล่ะ ใหญ่ปานช้างเป็นจั่งใดเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ นี่ เอา มื้อนี้ก็มีให้ชมประมาณนี้เนาะครับ เสี่ยหลายเนาะ
แม่นครับ มีประมาณนี้ครับ
มีประมาณนี้ก็สำหรับผู้ใดที่หาอยู่ งัวไปเลี้ยงเกรดพรีเมียมก็มาเลือกเอา ศรีสุขฟาร์ม จังหวัดยโสธร สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ